ก็ผมมาก่อนใครเลยก็เห็นพี่วิก อีซี่วิก
ลุกอะไรเนี่ย
พี่หมดเนี่ย
ด้านมืดเหรอ
ยังมัน
อะไรเงี้ยเขาถามอ่ะ
เขาถามว่าแข่งเกมเหรอแต่เขาไม่ได้ตอบ RoV เกมแรก
แข่งเรือ
ถุงร้อนอันนี้มันที่ไอออยหิว
ใช่แล้วโอ้ยไม่ดีอะไรอ่ะขนมรสส้มน้อง ไม่ลงน้องพี่เพิ่งออกจากโรงพยาบาล
อีกแล้วนะ
ถ่ายแล้วครับ
ไม่มาเร็วจังกลัวโดนปรับเหรอ
ตื่นไวครับ เสื้อใหม่เท่ไหม
เฮ้ย
ผมได้เสื้อละ
ข้างหลังสกรีนไง
ดูก่อน
เฮ้ยสกรีนเรียบร้อยแล้ว
ไต่ๆก็ผมมาก่อนใครเลยก็เห็นพี่วิก อีซี่วิกจับกล้องมาหาผมอ่ะ
อันนี้เจอปอดันมั้ง
ไม่ผมไล่พี่ปอดันพาคู่เราไปแล้วนะตามที่แบบพูดตอน mid season เลยนะผมไล่พี่ปอดันไปละแมตช์ไหนมีพี่ปอดันผมไล่ไปหมดแล้ว
ลุกอะไรเนี่ย
พี่หมดเนี่ย
ด้านมืดเหรอ
ยังมันเมื่อกี้คือไปปกติซื้อสตาร์บัคทุกวันเขาจำชื่อได้ใส่อย่างนี้ไปเขาจำไม่ได้ถามชื่อผม
จำไม่ได้เลยเหรอ
ชื่ออะไร
อะไรเงี้ยเขาถามอ่ะ
เขาถามว่าแข่งเกมเหรอแต่เขาไม่ได้ตอบ RoV เกมแรก
แข่งเรือ
เขาไม่ถามกูเขาถามกูมาแข่งเกมแต่เขาตอบว่าไม่ได้ RoV เกมแรก
เรือ
กูบอก
แข่งเรือ
พอย้อมผมปุ๊บเขาจำไม่ได้เลยเหรอแต่ละคน
แต่ถ้าไม่ดูก็ซอยรูอะ
ทำไรทำไร
ไปซื้อฟุตลอง ตอนมีเวลาไม่ซื้อ
มันทำตัวให้มีปัญหาตลอดเวลา
แปะตามไว้ให้ได้แปะสู้
ถุงร้อนอันนี้มันที่ไอออยหิว
ใช่แล้วโอ้ยไม่ดีอะไรอ่ะขนมรสส้มน้อง
สู้
มีเลอยู่ไหมพี่
มา
นี่เลียตายนะเว้ย
ดูกูเอาเลยพี่น้องพี่น้องเอาเลย
ตัวตายตัวตาย
สวยสวยสวย
จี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 ฆ่าได้นะเว้ยฆ่าได้นะเว้ย
ได้ได้ได้เรียกผมหมดเรียกผมหมด
ไหวเฮ้ย
นะกอก
โดดไปแล้วนะ
เฮ้ยเอาเจอได้ปะลงกู
ไหวเดี๋ยวไหวไหวเล่นเลยเล่นเลย
ไอ้ฉี่ย้อมหลัง
ไอ้ฉี่ตายนะเว้ยฉี่ตายไหมฉี่ตายฉี่ตาย
กูมาอยู่เพื่อน
ดูฉลามดูฉลาม
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
เอาฉลามก่อนได้ปะ
กูตามไม่ทันนะเว้ย
ตายนะบล็อกหลามไปให้
กันไว้ให้
ตายหมดตายหมดเว้ยหลังมันจะตายหลังมันจะตายหมดมึงตอนหน้ามึงตอนหน้าไป
ให้
ใหญ่พอตายใหญ่พอตายใหญ่พอตายไหวอยู่นะเว้ย
กันจวน
มึงอย่าโดนลิ้นตายพอเพื่อน
คีบตีบ้าน
ว้าวกลับให้
จะจบ
คีบ
เพื่อนมาหนึ่ง
เฮ้ยชนะตาย
ตายตายตาย
ไอ้
สวยมากสวยมากเพื่อน
พยายามไม่ปิ๊กพยายามไม่ปิ๊กพยายามไม่ปิ๊ก
ตัวอะไรวะ
ตัวเลยวะ มาหลอดช็อต
เฮ้ยดูไหวอยู่ปะ
ไหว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 เล่นเลยเอ็นตัวเกี่ยวแล้ว
ตุ้ม สวย
กี่วิ
ไม่มาหลอดตายมาหลอดตายเพื่อน
ไม่สกิลแม็ก
มาหลอดตายแล้ว
มึงใจเย็นมึงใจเย็นมึงใจเย็น
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
ก่อนเอาไว้กอกยาวกอกยาวไม่
พยายามฟิกพยายามฟิก พยาตายพยาตายถ้าวิกกูมีขึ้น
ไอ้พอกูรอตามตรงมึง
ไม่มึงเล่นคนมึงเล่นคนมึงตีบ้านไม่ไหวมึงตีบ้านไม่ไหว
เล่นคนเล่นคนเลยเดินตีได้เดินตีได้เดินตีได้เดินเข้ามาเดินเข้ามา
ไม่มึงเอาคนมึงเอาคนมึงเอาคน
มันจะตาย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 
บ้านได้เรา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  เฮ้ยเฮ้ย
อะไรเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อน
โอ้ท่าอย่างที่กู
กูบีบมาดูได้ดูได้ดูได้
น่าเจ็บ
ดูพี่โอมอ่ะ
ดูอยู่พี่
เฮ้ยแวน
มันล้างว่ะเฮ้ยเฮ้ยผักให้ผักให้
บอกได้บอกได้บอกได้กูแปะกูแปะ
กูไปต้นไม้ไว้
บอก
เฮ้ย
บอกได้บอกได้บอกได้
สวยสวยสวยน่าตาย
เฮ้ยไหวอยู่
แต่มันโล
ไหวอยู่ป่ะไหวอยู่ป่ะ
ไหวอยู่
กูเดินตาม
หมดแล้ว
เราดูต้นไม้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 
ล้าง
ฟิกตก
ฟิกตกมันไม่มีล้าง
ไม่กูมีแข่งไม่แข่ง
ไอ้จวดจวดปีเราจวดปี
ไม่ฟิกมันฟิกมันฟิกมันฟิก
ไม่แวนแวนฟิกแวนฟิกพี่อมดูแวนได้ปะ
ไม่เอามีหน้ามีหน้าเลยมีหน้าเลย
กีฬาด้วย
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วสี่วีล้างนะเว้ยเวฟจะเข้าเฮ้ย
เฮ้ยเล่นเล่นตรงนี้ได้ปะเราสี่เราสี่เอ้ยเราห้านะเว้ย
ยิงอยู่ยิงอยู่
ดูดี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 ดึงหน่อย
ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่สับเกิดไม่ทัน
กูไปไว้ให้กูไปไว้ให้
ไม่
กูมีเอ้ยแป๊บนึง
มันจะตีบ้านจบ
จบแล้วจบแล้ว
ลงมาลงมึงเล่นกันเอง
ฟิกแล้วฟิกแล้วมาดับฟิกแล้ว รอดูมันหน่อยบอสบอส
ไม่ได้ไหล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 
ต้องใครคนเว้ย
ดูอยู่ดูอยู่
ยีน่าออกไปแล้วยีน่าออกไปแล้วยีน่าออกไปแล้ว
เล่นมาจ้าได้ปะ
เฮ้ยมาดับมาดับ
ดูมาจ้าดิมาจ้ามาจ้าหมดมาจ้า
ตันตอนนี้หน้าให้ตอนนี้หน้าให้
มาจ้า
ยีน่าจะตายนะไม่ยี
เอ้ยได้หมดเลยตรงนี้ได้หมดเลย
เออมึงเล่นเลย
ล้างให้พอดเอ้า
ได้แล้วไอ้ตีบ้าน
มีชุบเดินเข้าไปเลย อย่าหน้าอย่าหน้าอย่าหน้า
แทงป้อมไปอยู่
อย่าหน้า
แทงอยู่แทงอยู่
เฮ้ยบ้านเวเข้านะ
ตีบ้านตีบ้านจบแล้ว
วิ่งขึ้นบนเฮ้ย
ไม่กูขัดให้ได้กูขัดให้ได้
ต้องรีบฆ่ารีบบอกว่ะ
ไม่กูต้องการล่าง
กูเดินไปปิดได้
เฮ้ยกูกลางเจ็บมาก
กูเดินไปปิดได้กูเดินไปปิดได้
กูต้องการล่าง
กูรอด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 
ล่างกันได้ล่างกันได้เฮ้ย
กูเดินไปปิดได้กูเดินไปปิดได้
ตายตาย
เฮ้ย
ปิดหมดเลยล็อกซี่จับไปแล้วพี่โอมกูลังวับ
เอาเราพี่เอ้ยไอ้นี่
เฮ้ยระวังจบบ้านเว้ย
ไม่จบไม่จบกูลังกลับพี่โอ
ตายแล้วด้วย
ตัวตันดิ กูล็อกกูล็อก
เฮ้ยกูบันของได้
กูดูอยู่นะ
กูคัดหลังไว้ให้
กูยังแค่นี้
ได้ของนะเว้ยดึงมาหน่อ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 ย
เฮ้ยมันจะตายใจเย็น
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
รอรับกูพอรอรับ
เฮ้ยดอกดตีไก่
มาดิเฮ้ยดู
ล็อกล็อกล็อกจับแล้ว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 
โบโบเจน
เฮ้ย
มันเล่นกันไปมันเล่นกันไปมันเล่นกันไป
โบหน่อยดิโบเจ็บมาก
จับแล้วจับแล้วจับสองทีแล้ว
กูยิง
กูเล่นได้นะเว้ย
จับสองทีจับ
กูเล่นได้กูเล่นได้มึงเล่นเลย
จับหมดแล้วจับหมดแล้ว
โบบอลตีแล้วดาบแดงแล้วเอ้ยหัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้ว
สวยสวยสวย
ไปทำเว็บ
มาบีบล็อกซี่เปล่า
ล็อกซี่เปล่าเนี่ย
เอาปะล่ะเอาปะล่ะ
เฮ้ยมันจับมันจับมันจับ
เป็นดิปะ
มี
เฮ้ย
อยู่นะเว้ยดูอยู่นะเว้ย
มาลีจับมาลีจับมาลีจับ
ไม่ได้กูมีแข่งนะเว้ย
กูยังไม่สับกูยังไม่สับ
ล็อกซี่ล็อกซี่ล็อกซี่
ใคร
ล็อกซี่
ใครใคร
มีเกิดไว
มาไหนดึงก่อนดึงก่อนดึงก่อน
กูดึงนะ
โทษทีว่ะ
กูอาเคียวเฮ้ยเราจอเคียว
เราตาย
ตีบ้าน
เฮ้ยตัวที่บ้าน
ตีบ้านเนาะ
ไปหยองว่ะ
โอ้ยเพื่อน
อะไร
ไม่เป็นไร
สู้ต่อไป
สู้ต่อไปการทำสเต็ก
เข้าโรงพยาบาลเนี่ย ไม่ลงน้องพี่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลพี่ขอพักก่อนเถอะลงไปก็แพ้ไม่ลงละโอ้เนี่ย
เฮ้ยไปยืนที่อื่นได้ไหม
คนนี้อีกแล้วเหรอ
ไปยืนที่อื่นได้ไหม
ไม่เล่น
พี่ปอนี่เขามาแอบมาคุยสัญญากับพี่แคมนะ
โอ้เรียบร้อย
ไปเลยปะล่ะ
พูดอะไรวะ มองพูดอะไรเนี่ย
อ่อยแม่งอ้วนไปบอกว่า
อีกแล้วนะ
กูอีกแล้ว
อีกแล้วนะ
กูอีกแล้วสินะ
ถึงไม่ได้พากแต่ก็มาให้เห็นหน้านี่คือยังไงวะ
ผมมาคู่ต่อไปบุรีรัมย์ KG
ให้ทุกคนตัดสินใจนะครับ ว่าจะอยู่จะไป
โอกาสครั้งที่3จะมาเชื่อมั่นครับทุกคนครับ
ไม่ขนาดผม
คือยังไงกูต้องโดนจับ
เริ่มเหลือง เหลืองที่ไม่ใช่สีเอ้ยสวยน้องสวย
เราประเดิมให้หมดแล้ว
จริง
เราเอาคอนเทนต์ให้หมดแล้ว
3-0 reverse sweep
เดี๋ยวกาลีน่าไม่มีคอนเทนต์
จริงครบจบใน Talon นะคะ